นี่ทุกคนดูสระว่ายน้ำ เลิศมากโรงแรม Loft Residence ค่ะนี่วาสิทธีอยู่ตรงนี้นะฮะวาสิทธีซิตี้แล้วก็ออกไปก็จะเห็นบขสเลี้ยวซ้ายไปหอนาฬิกา บรรหารแจ่มใสเลี้ยวขวาไปหอคอยทุกคนไปแกงใต้อะร้านอร่อยตรงนั้นจะมีแกงใต้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็จะเจอนี่ค่ะข้าวหมูแดงหมูกรอบแม่กีตรงหน้าวัดพระรูปตลาดตรงนั้นใกล้กับตลาดข้ามแม่น้ำท่าจีนสะพานไปอ่ะนึกไม่ถึงว่าเราจะเจอแบบข้าวหมูแดงที่อร่อยที่สุดจริงๆนี่ไม่ได้อวยนะทุกคนไม่ได้อวยไม่ได้ตอแหลทุกคน นี่ฮะทุกคน นี่อุ้ยอร่อยไหมล่ะเมื่อกี้กินไปแล้วนะกล่องหนึ่งทุกคน อร่อยมากติดใจเลยฮะทุกคนจ๋าแม่กีข้าวหมูแดงหมูกรอบฮะขายอยู่เป็นเอกลักษณ์ฮะไม่มีอย่างอื่นนะฮะที่นี่ก็ถือว่าเขาโดดเด่น signature ทำอยู่อย่างเดียวก็คือหมูกรอบกับหมูแดงฮะทุกคนตำนานจริงๆอร่อยจริงนี่อร่อยกรี๊ดมากท่านถึงบอกว่าช่องของเรานะฮะไม่อร่อยไม่ดีเราจะไม่ลงนะฮะอ๋อเคยมีพลาดเหมือนกันลงพลาดฮะทุกคนเรามาเจอเคยเจอที่พักนะที่พักที่แบบว่าดูท่าทางจะดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่พออยู่เอาบริการไม่ดีฉันลบคลิปทิ้งค่ะเดี๋ยวจะตามลบคลิปทิ้งค่ะถ้าเกิดบริการไม่ดีลับหลังนะฮะหมายถึงว่าต่อหน้าและลับหลังเราเข้าไปพักแล้วเนี่ยบริการไม่ดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะลบคลิปทิ้งค่ะอุยตายแล้วดูน้ำส้มสิทุกคน ฮันช่องนี้เนี่ยต้องดีจริงค่ะประเภทรางวัลโนเบลนะฮะ นี่ค่ะ ดูสระว่ายน้ำที่กลางคืนก็มีคนมาอาบน้ำนะฮะทุกคนกลางคืนนะฮะ ขอรับประทานก่อนได้ไหมทุกคน ฮัน มาสุพรรณอู้ตายแล้ว มาสุพรรณนะฮะเดินชมเมืองค่ะทุกคนถ้าเกิดใครมีรถก็ไปขับผ่านๆไปแต่ว่าอย่าลืมวัดแคนะฮะวัดแคนี่ที่วัดมีคุ้มขุนแผนไงฮะ บ้านขุนแผนที่มีต่อยักษ์นะฮะที่สมัยก่อนเนี่ยขุนแผนเขาจะเสกใบมะขามเป็นตัวต่อยักษ์จะมีอนุสาวรีย์ตัวต่อยักษ์ที่วัดแคพรุ่งนี้จะไปนะฮะอาจจะไปวัดพระนอนด้วยเพราะมีวังมัจฉาใหญ่โตมโหฬารกินก่อน อร่อยมากทุกคน อยากกินหมูกระทะ พรุ่งนี้ดีไหม ย่างเนยหมูกระทะที่สุพรรณ เราเคยกินย่างเนยมาหลายที่แล้วนะแต่ละจังหวัดจะมีย่างเนยบ้างไม่มีบ้างนะ อร่อยมากทุกคน ต้องมีค่ะ ไม่มีต้นหอมถือว่าไม่ใช่ของแท้ค่ะ อันนี้เป็นหมูกรอบหมูแดงผสมมา อร่อยมากทุกคนเขาบอก ใครจะไปโรบินสันไปเส้นไหน เส้นนี้เนาะเส้นนี้ แต่ถ้าไปเส้นหอคอย นะเป็นสวนเฉลิมพัฒน์ราชินีอ่ะ ตรงนั้นก็จะมีแกงใต้อร่อยแล้วก็นี่ฮะ ข้าวหมูแดง แม่กีตรงนั้นแถวจะมีตลาดสด ตรงแม่น้ำท่าจีนข้ามเรือไปก็จะเจอวัดพระรูปฮะ ขอบอกตรงนี้ไม่ได้อวยนะโชคดีมากที่ไปวัดพระรูปและเจอร้านข้าวหมูแดงเจ้านี้ อร่อยมาก ดูไข่สิ มันจะมีงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ช่วงปีใหม่ไหม ตำบลอำเภอดอนเจดีย์ค่ะ แต่ที่มิยอนะเนี่ยวันที่13เจอกันนะ13มิถุนาทุกคน จะไปวัดทับกระดานงานพุ่มพวงดวงจันทร์ทุกคน แต่คงจะไม่ได้มาพักที่เมืองสุพรรณนะแต่นอนที่วัดเลยทุกคน อร่อยมาก อร่อยจริงทุกคน ถ้ากินขาหมูต้องมีกระเทียมถ้ากิน ข้าวหมูแดงต้องมีหอมต้นหอม อร่อย ทุกคน เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินแกงเหลืองดีกว่า ปกติเป็นคนกินเป็นอย่างๆอ่ะทุกคนไม่ได้อวดกินนะฮะ เดี๋ยวจะหยุดโชว์กินแล้ว นะฮะ อร่อยมาก สุพรรณต้องมีขนมสาลี่เนาะ แต่ขนมสาลี่เนี่ยก็อร่อยนะ แต่เป็นคนชอบกินขนมอันนี้มากกว่า ขนมปั๊มของหาดใหญ่อะ คล้ายๆขนมถ้วยพูแต่เขาใช้น้ำตาลโตนดอร่อยมากขอบอก อันนั้นอร่อยจริง ใช้น้ำตาลโตนดทุกคน อร่อยมากเขาบอก หิวทุกคน วันนี้ แอบสอนออนไลน์ไป2 ชั่วโมงค่ะ อร่อย อยากไปวัดอันนี้เนาะ วัดไผ่โรงวัว คราวหน้า คราวหน้าจะไปบึงฉวากด้วย แต่วันนี้ได้ไปวัดพระรูปมาคุ้มมาก ได้ไปชมวัดไหว้ พระพุทธไสยาสน์ที่รัชกาลที่10เคยเสด็จปี 2519 เลิศมากทุกคนเห็นไหม การประชาสัมพันธ์ที่สำคัญนะ ได้ข้อความเนี้ย เราก็จะอยากไปเห็นไหม หน้าวัดก็จะมีข้าวหมูแดงแม่กีอย่างเงี้ยเราก็จะอยาก ไปทั้งทีก็ต้องหาของกินประจำถิ่น อร่อยมากทุกคน อันนี้ต้องบอกอร่อยที่สุดในโลกจริงๆเลยนะ สุดยอด ทั้งรสชาติทั้งคุณภาพ เมื่อวานคลิปที่ลงไปก็มีโฆษณาเข้าแล้วมีอยู่คลิปหนึ่ง ของตัว L'Oreal กับ ซัมซุง มันต้องมาลุ้นกันนะว่าคลิปไหนได้ลงโฆษณาเราก็ลงไปเรื่อยๆค่ะอย่าไปคาดหวังทุกคน ทุกคลิปดีหมด ทุกคลิปก็ดีดีทั้งนั้น แล้วแต่ โฆษณาจะเห็น ยอดวิวเยอะหน่อยเขาก็ลง บางคลิปยอดวิวน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าลงเวลาไหนถึงจะดี อร่อยมากทุกคน สุพรรณนะฮะนั่งรถมาจากอยุธยาแค่60กิโล60บาทรถตู้ นั่งชมวิวมา จากรังสิต นั่งรถตู้มา30บาทมาลงเจ้าพรหมเลยค่ะ30บาท40บาท แต่รถไฟมาสุพรรณนี่มีน้อยทุกคน มีแค่อาทิตย์ละเที่ยว น้อยจริงๆค่ะ มาถึง2 ทุ่มนอนโรงแรมเสร็จตี 4ต้องออกนะฮะไม่นั้นไม่มีกลับนะฮะรถไฟ รออีกอาทิตย์หนึ่งเลย มันต้องมารถตู้รถส่วนตัวฮะ อร่อยมากทุกคนป้อน